เนี่ยรับผิดชอบโดยตรงผมก็ขึ้นกับเขา ได้รับความเมตตานะครับจาก พระเดชพระคุณ พระวชิระธรรมโสพลนะครับ หรือหลวงปู่ศิลานะครับได้ ให้หลวงพี่สันเพชรนะครับซึ่งเป็นพระเลขานะครับ มานำตะกรุดและผ้ายันนะครับมามอบให้กับ เจ้าที่นะครับผู้ปฏิบัตินะครับในส่วนของกองร้อยควบคุมฝูงชนจังหวัดสระแก้วแล้วก็เจ้าที่ทหารบางส่วนนะครับ ก็ หลวงปู่เนี่ยฝาก ให้พรและให้กำลัง แก่ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการ ปกป้องประเทศชาตินะครับครับ
ก็
ได้แล้วครับได้
ก็
ประกาศจากกองอำนวยการร่วม
คือที่พึ่งทางใจแต่ความไม่ประมาทของตัวเราจะช่วยให้เรามีชีวิตอย่างปลอดภัยเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศเรา เจริญพร
เดี๋ยวพี่ รับมอบกันนะ พูดทางการ ครับ
ขอเจริญพร พี่ๆทหารตำรวจคุมฝูงชนทุกท่าน
1 2 3
แล้วก็ทหารแนวหน้า
1 2 3 4 5
ได้แล้วครับได้ครับ ที่ดำครับ
ในวันนี้ก็มีความปิติที่ ได้มา มอบวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชวชิรธรรมโสพลหลวงปู่ศิลา เพื่อที่ให้ พี่ๆตำรวจแล้วก็พี่ทหาร ที่ยอมเสียสละ ปกป้องอธิปไตยของชาติเรา รู้สึกว่า จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแต่ ถ้าไม่มีพี่ๆของตำรวจแล้วก็ทหาร ประชาชนชาวบ้านก็คงจะเดือดร้อนมากกว่านี้ ในวันนี้ตัวอาตมาภาพก็ ขอเป็นตัวแทน ของคณะสงฆ์ ที่ได้ มามอบวัตถุมงคลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ วัตถุมงคล อาจจะ ไม่เพียงพอกับทุกท่าน ถ้าเกิดมาทั้งที่มาช่วยทุกฝ่ายทุกหน่วย แต่อันนี้ก็คือให้กับในของส่วนภูธรจังหวัดสระแก้ว ได้ครบเพื่อเป็นกำลังใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพวกเราอยู่แล้วแต่ พวกเราก็อย่าประมาท ในศัตรู เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะ ใช้อะไร เล่นอะไร ขอให้มีสติอยู่กับตัว